ฮานาเกมรับยืนใต้แป้นเกินไปใช่ครับ แมตช์นู้นนะเนาะแมตช์ไหนไม่รู้อะที่นั่นแหละเจอฮานา โซนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหมือนเก็บสปินใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับ FC ครับ ผมเหรอ เนี่ยผมก็จะแบบกล้าๆกลัวๆวะผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงผมหรือเปล่านะ โอเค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 เล่นงี้ก็ได้เพื่อน สบายสบายเพื่อนเนี่ยกดให้ดูก็ได้เอาว่าเราจะเล่น อุ๊ย ตัวตัดบอลมันเยอะเกินไปอ่ะ ผมว่าถ้าเอาเซนโด โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผมว่าถ้าเอาเซนโดมันจะโดนตัดบอลบ่อยเกินไปปะวะแชท เอาไงดีอะ นี่แหละ ผมมองว่าเราว่าเซนโดมันน่าจะโดน ตัดบอลบ่อยนะครับถ้าเราแบบพยายามถ่ายบอลบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมเสียดายเกมเมื่อกี้มากเลยว่ะมันเรา ต้องชนะไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเราต้องชนะ แล้วจริงๆเมื่อกี้เซนโดอ่ะเขาก็ไม่ได้ซ้อนผมดีขนาดนั้นนะเว้ยอย่างที่ผมบอกเห็นป่าวว่าหน้าที่ผมกับหน้าที่เขาอ่ะ นะครับไม่ค่อยเห็นภาพเลยนะครับไม่ค่อยเห็นภาพเกมรับเขาเท่าไหร่นะครับ เกมรับโล้นเนี่ยจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเกมรับโล้นดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ผมมีอันติเลยอะแล้วยังไงดีอะ โอเค ผมจะลองเล่นแบบไม่บอกเพื่อนดูไว้แชทว่าแมตช์เนี้ยผมจะส่งหรือไม่ส่งยังไง ไม่เป็นไรเพื่อน มีอันตินะ โอเคว่ะ วิแย่แล้วโอ้โหเหมือนเพื่อนเราจะพลังสู้ไม่ค่อยไหว โอเคยกมือทัน โอ้ อ้ายหน้าตบเลยวะแต่กลัวเพื่อนแบบ เดี๋ยวผมลองเหมือนเดิมนะครับคือผมจะตบตามหน้าที่ตัวเองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนซ้อนนะครับในจุดที่เพื่อนควรจะซ้อนเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเพื่อนเราโซนได้ดีแค่ไหนนะครับผมจะโฟกัสที่หน้าที่ตัวเองไปนะครับมาโอเคมา อึ๊บ โอเคโอเคว่ะ โอเคโอเคมา เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ พี่เล่นฟีฟ่าในไหนครับอ๋อเดี๋ยวนะ หมายถึงว่าในคอมใน PlayStation อะไรอย่างงี้ใช่ปะในคอมครับผมเล่นในคอมนะเป็น FIFA Online 4นะครับไม่ใช่ FIFA 22 หรือ 21 นะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก FIFA 22 หรือ 21 นะ ตอนนี้มัน FIFA เท่าไหร่แล้ววะใน PlayStation โอ้โหแม่งไม่เคยส่ง ให้ตัวผมเลยวะ เนี่ยซ้อนให้หน่อย สวยเยี่ยม ไม่รับทำเลยเหรอ เก็บบอลได้เพื่อนเยี่ยม มาผมหักคอไก่อุ้ย จังหวะไม่เลวนะเนี่ย แว่นนี่หาตำแหน่งยิงดีนะครับผมแบบชื่นใจนะเจอคนอย่างนี้นะครับ พวกที่แบบไม่ได้กดแค่ใช้ skill อะแค่ฉันแบบฉันเห็นว่าฉันโล่งฉันก็ยิงอะอะไรเงี้ย ผมดันให้สวยว่ะ โอ้โห เฮ้ยทำไมมันไม่ลงสักทีอ่ะ โดนเพื่อน <laughs> โดนเพื่อนตัวเองดักทางนะครับลูกนี้น่าจะลงแล้วมั้งเพื่อนยิงเลย <laughs> ว่าแล้ว <laughs> คือมันเกินเบอร์อ่ะเขายิงหลายรอบแล้วนะครับมันไม่ลงอ่ะมันต้องลงให้พวกเราได้แล้ววิโดน โทษเลย เกือบ สวยว่ะ มันเท่เกินเปล่าแว่นมันเท่เกินเปล่าใจเย็นๆโห ค่อยๆเล่น มันเท่เกินอ่ะเพื่อน อ้าวผมกดอันติส่งไม่ติดอ่ะ โทษเลยครับโทษเลยครับผมไม่ค่อยส่งได้ให้อาคังิเลยว่ะเดี๋ยวต้องส่งให้อาคังิบ้างละ อะไรยังไง คือ <laughs> เนี่ยคือคนกันอ่ะมันยากตรงที่พอเวลามีตัวสกรีนโอ้โหแล้วเป็นตัวใหญ่แบบนี้ด้วยนะอุ้ยโดนลูกนี้ โอ้โหไม่น่าเล่นนะครับจังหวะนี้ไม่น่าเล่นโอ้โหทำไมมันไม่ส่งให้ตัวนี้เลยวะรู้เหรอว่าผมจะตัดบอลน่ะ รู้เหรอวะ สวยแว่นเก็บบอลได้เยี่ยม อุ้ยอุ้ยทำไมเริ่มมั่นใจ เริ่มมั่นใจเนี่ยเริ่มมั่นใจในตัวเองผิดๆกันอีกแล้วเริ่มแสกหน้าอีกแล้วเห็นไหมครับตั้งแต่แมตช์เมื่อกี้แล้วเดี๋ยวควรจะชนะเดี๋ยวแพ้นะผมบอกเลยเดี๋ยวแพ้นะ เข้าอ่ะ โอเคเข้าใจแล้วเล่นได้เลยเพื่อนให้ผมเป็นคน assist เล่นได้เลยเล่นได้เลยเดี๋ยวจุนมา โอ้โหไม่ต้องถึงจุนว่ะ เอาละสิ4แต้มแล้วน่าจะไม่มีอันติแล้วนะครับเพื่อนเราเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอเค เฮ้ยเอาไม่เข้าอีกแล้ว โอเคตัดบอลได้ โอเคโอ้โหรู้งี้ส่งให้อาคางิเล่นตั้งนานแล้วครับไอเดียเขาดีนะเนี่ย อะไรเนี่ยเห็นไหมครับตามหน้าที่เรานะครับมันคือตามหน้าที่เรานะครับ มันคือตามหน้าที่เรานะครับการกันเฟดอ่ะ อ้าวไป toxic ใส่เหรอไม่น่ารักนะครับไม่น่ารักนะครับ เราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะเพื่อน <laughs> เราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะตบ2ก็ไม่ได้ทุกดอกเด้อใจเย็นๆเอ้า อะไรเนี่ย โดนอีกแล้ว โอ้โหดาวสวยมากครับอาคางิมาเล่นกัน2คนดีกว่าเรา นั่นแหละเล่นกัน2คนดีกว่า พี่แว่นทำตัวไม่น่ารักนะครับ ก็จะไม่ได้ถือบอลนะครับ เออนี่ไงนี่ไง <laughs> ถือบอลนานเหรอถือบอลนานเหรอถือบอลนานเหรอ โอ้เพื่อนมันต้องตบข้างนอกแว่นน่ะ ผมเฮ้ยมีอันติอยู่นี่ไงส่งให้เลย ไม่ทันว่ะ